ความสมัครใจกลายเป็นแค่คำลวงในเอกสารราชการ เมื่อคนไม่สมัครรัฐก็เปลี่ยนยุทธวิธี นักสู้วัย สิบเก้า ปีที่ถูกจับได้ใกล้วอฟชานเล่าว่า เขาเหลือโทษอีก สิบเอ็ด เดือน แต่ถูกยัดข้อหาใหม่ แบบสร้างเรื่องจนระยะโทษอาจเพิ่มอีกหลายปี ทางเลือกมีเพียงหนึ่ง คือเซ็นสัญญาทางทหาร หรือเน่าอยู่ในเรือนจำ หนีเอาชีวิตรอด ดีกว่าติดคุกหรือเน่าเข้าเครื่องบดเนื้อ โดรนภาคพื้นดินยูเครนถล่มรถหุ้มเกราะ MT-LB สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับสถานการณ์เหตุการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่ออีกคลิปหนึ่งท่านผู้ชมครับรัสเซียประกาศความสำเร็จในการยึดพื้นที่ยึดครองยูเครนอีกครั้งหนึ่งซึ่งมันก็จะตรงกันข้ามกับสนามรบท่านผู้ชมครับกองบัญชาการรัสเซียรายงานต่อเครมลินนะครับว่าสามารถปลดปล่อยเมืองคูเปียนได้แล้วแต่ภาพจริงในสนามรบมันกลับต่างออกไปโดยสิ้นเชิงท่านผู้ชมครับเมื่อสัญญาณจากแนวหน้าชี้ชัดว่าความคืบหน้าของรัสเซียเนี่ยนะครับมันยังสั่นคลอนและเปราะบางอย่างยิ่งเพราะว่ากองกำลังรัสเซียครองพื้นที่ได้เพียงราวหนึ่งในสามของเมืองเท่านั้นหลังจากใช้ยุทธวิธีแทรกซึมตามแนวแคบที่แม้จะเจาะเข้ามาได้แต่กลับกลับไม่สามารถขยายพื้นที่ยึดครองให้มั่นคงได้เพราะว่าทหารราบกลุ่มเล็กต่างๆเหล่านี้ของรัสเซีย ที่ยังเคลื่อนไหวอยู่นี่นะครับขณะที่อีกฝั่งของแม่น้ำยังคงเป็นเขตสีเทาที่การปะทะกันมันเกิดขึ้นตลอดเวลานั่นหมายความว่ามันไม่มีความแน่นอนท่านผู้ชมการปะทะกันเกิดขึ้นปัญหาหลักก็คือภูมิประเทศและก็เส้นทางส่งกำลังบำรุงนี่แหละครับรัสเซียต้องลากเสบียงข้ามแม่น้ำภายใต้สายตาโดรนของยูเครนที่บินว่อนอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นการการสร้างหัวสะพานแม้จะสำเร็จแต่กลับลุกหน้าได้เพียงทางเดินแคบๆขาดกำลังสำรองอย่างหนักสนับสนุนอย่างหนักและใช้เวลาถึงสองเดือนเพียงเพื่อควบคุมเส้นทางไม่กี่สายในเมืองขณะที่ยูเครนไม่รอให้ศัตรูยืนระยะท่านผู้ชมพวกเขาจัดตั้งกลุ่มรบผสม ภายใต้การนำของพันเอกมิไคโลเดปาตี้นะครับพร้อมภารกิจเดียวนั่นก็คือทวงคืนปูคูเปียนให้ได้อย่างเด็ดขาดการโจมตีเริ่มจากสี่ทิศทางพร้อมกันด้านเหนือมุ่งกวาดล้างจุดแข็งของรัสเซียด้านตะวันออกกองกำลังพิเศษเร่งปิดล้อมเพื่อจัดการนะครับเตรียมสำหรับการโจมตีทางอากาศด้านใต้และด้านตะวันตกเฉียงใต้เปิดปฏิบัติการโจมตีและลอกใหม่เพื่อดึงกำลังรัสเซียให้อ่อนแอลงเรื่อยๆความได้เปรียบสำคัญอย่างหนึ่งก็คือ นะครับมันเกิดขึ้นจากที่สูงทางตะวันตกเฉียงใต้ของเมืองยูเครนครองพื้นที่ได้อย่างมั่นคงทำให้สามารถสังเกตการทุกการเคลื่อนไหวของรัสเซียปรับเส้นทางยิงได้แม่นอย่างแม่นยำส่งสัญญาณโดรนได้แรงกว่าเป็นจุดที่ทำให้กลุ่มโจมตียูเครนนี่แหละครับเหนือกว่ารัสเซียอย่างชัดเจน ท่านผู้ชมครับปัญหาหลักอย่างหนึ่งของกองทัพรัสเซียแม้ว่าจะยึดบางส่วนของคูเปียนได้ก็คือการขาดการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องท่านผู้ชมมันทำให้นักรบที่แทรกซึมเข้ามาแนวหน้านี่แหละครับไม่สามารถรักษาพื้นที่ได้และกลายเป็นเหยื่อของโดรนลาดตระเวนที่มีการลาดตระเวนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค้นหาและทำลายทั้งเรื่องของโดรนทางอากาศและรวมถึงโดรนภาคพื้นดินพร้อมที่จะซุ่มโจมตีโอกาสการเอาชีวิตรอดของทหารเหล่านี้มันแทบไม่มีท่านผู้ชมการหนีทัพจึงกลายเป็นโอกาสเดียวที่ทหารเหล่านี้จะมีชีวิตได้เพราะฉะนั้นทหารเหล่านี้จึงต้องการถ้าเผื่อต้องการเอาชีวิตรอดมีสถานเดียวท่านผู้ชมต้องหนีทัพเพราะว่าถ้าสู้ต่อไปก็กลายเป็นผีเฝ้าโคนมะม่วงเหมือนถ้าเป็นทางไทยเราที่เกิดขึ้นในพื้นที่แถบชายแดน ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ล่าสุดที่ดูเหมือนว่าเป็นการเอาชีวิตรอดของนักรบต่างๆเหล่านี้ของรัสเซียนั่นก็คือการมีรายงานนะครับว่ามีนักโทษเก้าคนท่านผู้ชมตัดสินใจนะครับปลิดชีพเจ้าหน้าที่คุมขังแล้วก็หนีเข้าป่าในแคว้นเลนินกราดนะครับระหว่างถูกส่งตัวไปยูเครนพวกเขาคิดคำนวณแล้วนะครับว่าการหนียังมีโอกาสรอดมากกว่าการอยู่ในคุกหรือถูกส่งไปเป็นเนื้อบดในสนามรบเหมือนนักโทษหลายแสนคนก่อนหน้านี้ตัวเลขชี้ชัดท่านผู้ชมครับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ถึงปัจจุบันมีนักโทษกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น ถึง หนึ่งแสนแปดหมื่น คนถูกปล่อยตัวไปเป็นทหารแนวหน้าส่วนใหญ่ก็ต้องดับดิ้นในยุทธการแบบปลดขยี้ตั้งแต่บักมุดไปถึงอัฟดิอิฟกานะครับจนถึงแนวรบด้านตะวันออกในปัจจุบันโดยเฉพาะปี สองพันยี่สิบห้า นี่นะครับยอดสมัครนักโทษต่างๆเหล่านี้มันลดฮวบฮาบเหลือเพียงเดือนหนึ่งหลักร้อยต่อเดือนเท่านั้นเองเหตุผลสำคัญก็คือการที่ไม่สามารถนักโทษเหล่านี้ไม่สามารถเอาชีวิตกลับมาได้โบนัสหายไปเงินเดือนถูกลดลงแถมบางครั้งนี่เลยครับถูกย้ายถูกขยับถูกเลื่อนการจ่ายเงินเดือนเพราะนั้นความสมัครใจมันกลายเป็นแค่คำลวงในเอกสารราชการเมื่อคนไม่สมัครรัฐก็เปลี่ยนยุทธวิธีท่านผู้ชมมันมีนักสู้วัยสิบเก้าปีรายหนึ่งที่จุบได้ที่ถูกจับในสมรภูมิรบนี่แหละครับเขาบอกว่าเขาเหลือโทษอีกสิบเอ็ดเดือนแต่ถูกยัดข้อหาใหม่แบบสร้างเรื่องจนระยะโทษมันเพิ่มขึ้นหลายปีทางเลือกจึงมีเพียงทางเดียวนั่นก็คืออันที่หนึ่ง คือการเซ็นสัญญาเป็นทหารหรือไม่ก็เน่าอยู่ในเรือนจำท่านผู้ชมนี่คือเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นในเรือนจำรัสเซียเพื่อบีบบังคับให้นักโทษเหล่านี้เนี่ยครับต้องสมัครไปเป็นทหารเพราะถ้าไม่อย่างนั้นก็ต้องเน่าคาในเรือนจำเพราะว่าโทษที่ถูกนะครับปรักปรำถูกเพิ่มไปเรื่อยๆนี่แหละครับมันทำให้ไม่มีทางเลือกความจริงมันไม่ใช่กรณีเดียวผู้ชมหน่วยข่าวกรองยูเครนระบุนะครับว่าเพียงครึ่งปีแรกของปี สองพันยี่สิบห้า มียอดผู้ต้องขังมากกว่าร้อยรายถูกปั่นข้อหาบีบให้เซ็นสัญญาไปเข้าเครื่องบดเนื้อในแนวหน้าบางคุกนี่แหละครับล็อกน้ำไว้ให้แค่สัปดาห์ละสามลิตรและให้ตัวเลือกง่ายๆชนิดโหดเหี้ยมก็คือจะเซ็นหรือว่าจะดับภายในคุกอย่างช้าๆและเมื่อความโหดของกองทัพเหนือความโหดของเรือนจำจึงเกิดประตูทางเลือกที่สามแบบตั้งใจเพื่อเอาชีวิตรอดนั่นก็คือการเซ็นสัญญาเมื่อถูกส่งตัวไปแล้วก็จัดการเจ้าหน้าที่ต่างๆที่คุมมานี่แหละครับเพื่อหนีไปในจังหวะที่มีโอกาสเหตุการณ์ล่าสุดสะท้อนนะครับว่าระบบนี้มันถูกสร้างเพื่อป้อนคนเข้าสู่สงคราม กับกำลังสร้างความไร้เสถียรภาพในรัสเซียเองนักโทษที่รัสเซียหวังจะใช้เป็นเชื้อเพลิงในสงครามกลายเป็นภัยที่ควบคุมไม่ได้ท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ที่เหตุผลหนึ่งที่ปูตินไม่สามารถยุติสงครามได้ก็คือนักโทษต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับที่อยู่ในสนามรบเป็นเรือนแสนนี่แหละครับรวมถึงทหารผ่านศึกต่างๆที่ผ่านสนามรบมาถ้าเผื่อสงครามหยุดเนี่ยนะครับทหารต่างๆเหล่านี้นักโทษต่างๆเหล่านี้จะเอาไว้ไหนเพราะว่านักโทษนี่แหละครับการไปออกรบนี่แหละครับน้อยๆมันก็มีสัญญาว่าจะปล่อยให้เป็นอิสระเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อสงครามหยุดนักโทษเหล่านี้คงไม่หยุดท่านผู้ชมทหารผ่านศึกก็ไม่หยุดเหมือนกันเพราะฉะนั้นกลายเป็นเหตุผลสำคัญที่ปูตินไม่มีทางที่จะยุติสงครามครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับสัญญาณทหารของรัสเซียที่มันขาดแคลนนี่แหละครับมันเลยทำให้ทหารต่างชาติมากขึ้นเรื่อยๆปัจจุบันมีรายงานนะครับมันเพิ่มขึ้นมากถึงเจ็ดเท่าจนกลายเป็นสัญญาณเตือนถึงปัญหาการระดมพลกำลังกำลังของรัสเซียมอสโกเปิดเผยนะครับว่ามีทหารรับจ้างจากมากกว่าร้อยประเทศตั้งแต่ทาจิกิสถานนะครับอุเบกิสถานเคนยาเนปาลอินเดียไปจนถึงแอฟริกาใต้ท่านผู้ชมครับสถานการณ์ปัจจุบันนี่แหละครับทหารนอกจากทหารที่มาจากนานาชาติแล้วมีทหารเกาหลีเหนือนี่แหละครับมากกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน นายและดูเหมือนมันก็มีคนเสียชีวิตด้วยในสถานการณ์ปัจจุบันขณะที่แนวหน้านี่แหละครับเลือดกำลังไหลจนต้องอาศัยแรงรบจากทั่วโลกนี่แหละครับมาประคองสงครามโดยเฉพาะสงครามแนวพื้นที่โปรครอฟนี่แหละครับรัสเซียสูญเสียอย่างหนัก สิ่งที่รัสเซียเคยประกาศไว้ก่อนหน้านี้นะครับว่าเป็นยุทธการทะลวงเมืองบัดนี้มันกลายเป็นเพียงสงครามยืดเยื้อไร้ความคืบหน้าและก็เป็นเครื่องยืนยันนะครับว่ากำลังรบของรัสเซียกำลังสึกกร่อนอย่างมากในปัจจุบันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้หากรัสเซียมีพลังมากกว่านี้เนี่ยนะครับแผนที่ในปูครอฟนั้นควรเปลี่ยนไปแล้วแต่ทุกวันนี้นะครับท่านผู้ชมมันคงอยู่นิ่งนิ่งจนผิดปกติและความนิ่งนี่นะครับมักบ่งบอกเพียงอย่างเดียวพลังโจมตีของรัสเซียกำลังเหือดแห้งลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นสถานการณ์ที่รัสเซียประกาศปลดปล่อยภูมิภาคต่างๆนี่แหละครับในพื้นที่จริงมันจึงตรงกันข้ามกลายเป็นว่าทหารยูเครนสามารถยึดพื้นที่กลับได้ทีละเล็กทีละน้อยและสะสมพื้นที่ยึดพื้นที่กลับคืนมาเรื่อยๆท่านผู้ฟังครับกลยุทธ์สำคัญที่กองกำลังยูเครนใช้ในการต้านทานและต่อต้านกองทัพรัสเซียและทำให้กองทัพรัสเซียไม่มีความคืบหน้าก็คือการวางกำลังโดรนนี่แหละครับสามชั้นทั้งโดรนบนฟ้านะครับโดรนทั้งภาคพื้นดินนะครับและก็ขีปนาวุธที่พร้อมจะสนับสนุนในการโจมตีกลยุทธ์สำคัญที่ช่วยให้ยูเครนต้านทานกำลังนี่แหละครับ การขยับของกองทัพรัสเซียก็คือกองกำลังโดรนนี่แหละครับโดยเฉพาะโดรนภาคพื้นดินตอนนี้มันเริ่มมีบทบาทมีศักยภาพมากขึ้นเรื่อยๆ ท่านผู้ชมครับคลิปวิดีโอที่เรานำเสนอนี่นะครับเป็นเหตุการณ์ที่โดรนติดปืนกลของยูเครนซุ่มโจมตีรถยานเกราะ MT-LB ของรัสเซียในการโจมตีระยะประชิดโดรนภาคพื้นดินของยูเครนนี่นะครับที่ติดตั้งปืนกลหนักได้เข้าโจมตียานเกราะของรัสเซียในระยะเผาขนท่านผู้ชมระหว่างการทดสอบภาคสนามในแนวหน้าซึ่งวิดีโอเผยแพร่เมื่อวันที่สามสิบพฤศจิกายนกองพลจู่โจมแยกที่ห้าของยูเครนเผชิญหน้ากับรถลำเลียงพลหุ้มเกราะ MT-LB ของรัสเซียซึ่งมีรายงานนะครับว่ากำลังมุ่งหน้าเข้าหาตำแหน่งของยูเครนเพื่อโจมตีโดรนยูเครนนี่เลยครับซึ่งติดตั้งปืนกลหนัก Browning เอ็ม สอง ก็ได้ เปิดฉากยิงในระยะใกล้ขณะที่ยานยนต์หุ้มเกราะนี่แหละครับมันกำลังวิ่งผ่านไป แม้ว่าการปะทะกันยังไม่สามารถกำจัดยานเกราะของรัสเซียได้แต่การใช้โดรนซุ่มโจมตีภาคพื้นดินนี่แหละครับมันสามารถแก้ปัญหานะครับในเรื่องของการรบกวนสัญญาณได้ดีโดยปกติถ้าเป็นโดรนในอากาศนี่แหละครับถ้าเผื่อมันได้รับการรบกวนสัญญาณมันอาจทำให้เครื่องบินนี่แหละครับล่องหนตกลงไม่ถูกไม่ถูกโจมตีก็ปดไม่ถูกเป้าหมายแต่การถ้าเป็นโดรนภาคพื้นดินถ้าเผื่อมันถูกรบกวนสัญญาณนี่แหละครับมันก็จะหยุดนิ่งแต่ถ้าเผื่อการรบกวนสัญญาณหายไปการข้อมูลในการสั่งการกลับมาใหม่อีกครั้งมันก็จะสามารถปฏิบัติการได้อีกครั้งอันนี้ก็คือข้อดีของโดรนภาคพื้นดินทุกวันครับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันกำลังกลายเป็นกำลังสำคัญในการวางกำลังแนวป้องกันนะครับการแทรกซึมของทหารราบรัสเซียมันทำให้ทหารรัสเซียนี่แหละครับสูญเสียในสนามรบอย่างมากในปัจจุบันกลกลายเป็นเหตุผลสำคัญให้ทหารรัสเซียต้องหนีทัพท่านผู้ชมการหนีทัพก็เพื่อเอาชีวิตรอดหลังจากที่หนีออกจากคุกได้แล้ว รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ